มันมาไข่พายบอก มันมาไข่พายบอกอ่ะ
อืม
สวย ปลาหมอเลือ
ว้าว
ลง เลิศ
นาทีค่ะ หลังจากชนะครับ
นี่ปลาเนื้ออ่อนที่เป็นแสบเลยออฟกินไหมนะ
ไป
ปลาเนื้ออ่อน
ไม่ได้กิน
ปลาหมอเลิฟ
ปลาจระเข้
นี่ปลาอะไร เหมือนไอ้หลามไหม เหมือนนะปลาอย่างวะ ปลาเทพา ปลาเทพา
พี่ก็จะ
เหมือนเทโพ ไม่ใช่
ก็จะมี
เทโพน้ำมันแกงนะครับนี่
ประกวดหาแม่มาสอง
โอ้ ปลาน้ำจืดทั้งนั้นเลยนะ ปลาขาว ปลาอย่างวะ ว่าแม่น ปลาน้ำเงิน ปลาน้ำเงิน นิ่งดี ปลาเนื้ออ่อน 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 มันนิ่งอ่ะ ไม่กลัวคนไม่ตกใจเลย โอ้ นี่อเมซอนหรือเปล่า ช่อนอเมซอนเปล่า ช่อนอเมซอนมั้ง เดี๋ยวให้ดู ใช่ คนทางแดง ปลาจระเข้อ้าว
อุ้ย ไอเกียปลาจระเข้ ปลากดนี่เนาะ
อาหมาสง
ปลากดหัวเสียม ปลากดหัวเสียมเลย
เอาไปด้วยแบบพี่เบิ่งกัน
นี่ปลากระสง ในราชโด
อยู่ทางคุณ
ดูน่ากลัวดูลาย มันนิ่งเนาะ
อืม
โอ้ทำไมมองไม่รู้เลยเนี่ยดูดิกลมกลืนมาก โอ้มันซ่อนตัวเนียนวะ ดูดิ โอ้นิ่งวะ เหมือนก้อนหินเลยไหม ขยับแล้วโน่นอีกตัวนึงนั่นน่ะไม่ใช่ก้อนหินนั่นน่ะ โอ้แน่นอน ปลากระสง
ยังว่าเขาจะจำในแวมวะ
ฮะ
จะไปขายอาจจะได้ตัวละ
โอ้ย
200 300อยู่
เป็นตาเสียบแท้หรือพี่ แน่โชว์หน้ากล้องเอ้ยเล่นหน้ากล้องเลยโอ้ ดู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 นั่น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  โอ้โหตัวเมียวะ
สาหร่ายนี้ล่ะ
ไซส์อีโลเนี่ย จักโลเนี่ยครับ
ดีมาเบ็ดฮักเลยฮะเบ็ดฟ้องถือๆแบบนี้น่าจะเบ็ดฮักโตซ้ำเลย
10 โลเดี๋ยววะ โอ้ใหญ่ดี ใหญ่ดีใหญ่ดี มีการหยอกอีก
ปลาปลาเขาดำปลาทุกปลาอีทุก
ปลาเขาดำ
เนื้อเบิ่งเนื้อมันเป็นตะเป็นบ่เสียบเว้ยมันจะขาวพะโล้
นะ
โตโตมันเป็นตะหมื่น
ตัวใหญ่มันเหลือสิข้าวนั่น
ตัวนี้ก็บ่ได้
ข้าวเดียวหมดนะ ข้าวเดียวเนี่ยข้าวเดียวหมด บ่พอกิน
2 โล
ปลาเขาดำ
ปลาแรก
นี่ปลาอะไร
ปลาแรกเผือก
ฮะ
ปลาแรกเผือก
แรดเผือก
เนี่ย
อ๋อ
ปลาตะเพียนไหม
แรดเผือก
นี่ตัวนี้กินมาสอนปลากดขาง
เพี้ยน น้ำจืดเน่านี่บ่
ดูบ่ น้องกินมาสอน
นะ
แววปลากดขางนี่ มันน้องกินมาสอน
เสียบบ่ของเจ้า
ตัวนี้บ่
ไหนลองเนื้อเพื่อนบ่
เสียอยู่แต่เนื้อมันจืด
แม่นอยู่
เนื้อมันจืดมันเป็นจืด
จริงเดี๋ยวมันใส่เครื่องหลงหลาย ปลากดคัง เสียบเลยครับเสียบอยู่
เออนี่ไป
อ๋อ
ไปต่อ แล้วมันไปต่อ
เพี้ยนขาว
เรื่องของดาวไปเป็นเพราะ
ตะเพียนขาว นี่ตะเพียนทอง อ้าวอยู่รวมกันเหรอ บีม มันอยู่รวมกันเหรอ
เนี่ย
ตะเพียนขาวกับตะเพียนทอง เอออยู่รวมกันนี่หลีวะเอาดิแยกตัวชัดเจนเลย ว้ายเนาะทอดกรอบๆตรงนี้
แอลลงมา แอลลงมา
ฮะ ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก นี่นี่นี่ ปลาเลียก ตัวใหญ่ปะ ปลาสะดือ ปลาสะตือ เหมือนกันไหมนี่ ไม่เหมือนกันไหมวะ
ปลากระตอง
เหมือนกันไหม
บอก
ไม่เหมือนเหรอ ปลากาย กายเป็นอะไรวะ
ปลาตอง
ลาบวะ โอ้
ปลาไก่แบบเฮ้ยแล้วปลาสีทอง
ไหน
อันนี้เข้าหัวโป้แล้ว
ปลาอย่าง
เกี่ยวหัวโป้
นี่ปลากายเผือก มีตัวเดียวเลย
เนี่ย
ด้านข้างด้านข้างโอ้เผือกทั้งตัวไอ้ดี
แล้ว
ยัง เดิมตัวนี้ ไหน ไปอาคารสอง อมเดินออกวนๆสวยดีนะ
ไป
ใครเลย
จระเข้
เมื่อกี้โทรมาป่ะ มันเพิ่งเด้งเลย ไข่จระเข้ระวังฟัก
ดอง
ระวังฟัก มันมาเป็นอย่างนี้ ลูกจระเข้กำลังออกจากไข่
ดอง
เฮ้ยสวยป่ะ ฟักแล้ว ออกแล้ว3 วัน โอ้นี่มันตายวะนี่30 วัน โอ้ ปลาการ์ตูนนี่เหรอ สวยดีป่ะ อันนี้ปลาอะไร
เนี่ยเห็นหนาแม่เลย นี่
แบบใสอะ แมงอยู่เนี่ยโอ้ ที่แรกผมนึกว่าเจ้ายืนอยู่ตรงนี้เด้เก่ง ที่แรกนึกว่ายืนอยู่ตรงนี้มันเป็นมิติ โอ้ดาราเยอะจัด ไม่รู้ตัวไหนเลย ใหญ่ นี่เขาปล่อยรวมกันเลย ปลาโนรี ตัวลายๆนี่ปลาโนรี ใช่ไหม ปลาโนรีปลาการ์ตูนแดง งามเนาะ แพงวะ
แข็งอยู่
เลี้ยงวะ อยากเลี้ยงวะ
เลี้ยงก็ต้องมีตู้ปลาเด้
ผมเฮ็ดเอาติก็ซื้อ เสียบไว้เบิ่งเล่นมันสวยดี
เนี่ยเขาบ่ให้เลี้ยงสัตว์ว่าแม่น
โอ้ยมันบ่ฮ้องกินข้าวเด้ล่ะ ปลาบ่ได้เห่าคือหมาเด้ ปลานี่เขาปล่อยทุกตู้เลยน่ะ ปลาโนรีนี่ นี่ตัวลายๆมันสวยดีว่ะปลาอะไรวะ ฮะทำเหมือนกันที่นครสวรรค์ป่ะ
แฟนอยู่ความไม่ค่อยดี
ฮะ พระวินัยจะส่งเสียงดัง ทำเสียงดังปลาตกใจป่ะ โอ้ มันว่ายอยู่ตลอดเลยข้างบน โอ้ใหญ่มาก นู่นพี่เบิ้ม ใหญ่จริง ไม่มีใครเลยนะครับมีแต่ พวกเราดีมากเลย เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากตลอดเข้าชม สวมครับ ก็ป้องกันดีนะ เที่ยวได้แต่ก็ต้องป้องกัน ดูดิจริง โห บิ๊กเบิ้มเลย นี่มันใหญ่กว่าคนอีก โอ้ตาย ใหญ่จัง ข้างในมีตะภาพบัว แล้วเราไปมุมนี้กันนะครับ นี่ไง ปลาอโลวาน่า อโลวาน่า โอ้เกล็ดใหญ่มาก สุดยอด อโลวาน่า ปลาอะไรครับ ผ้าพรมหัวหิน ว่าสระผมบ่เนี่ย อ้าวตู้นี้ไม่มีโอ้อยู่นู่น ไอตัวเล็ก นะ ปลาเสือปลาเสือ ตัวเล็กอยู่กำลังเพาะมั้ง ปลาเสือปลาเสือ ปลาเสือปลากระแห เอ้า เดินไวจัง ปลาช่อนงูเห่า โอ้โห เหมือนไหม เหมือนงูเห่าไหมครับ มันนิ่งเลย เยอะ ปลา ดูปลานี่ ปลากดหัวกลับ เนี่ยมันจะหงายท้อง อันนี้มันชอบลอยหงายท้องกันนะ เนี่ย ลอยหัวกลับ แปลก เป็นฝูงเลย เฮ้ยมีเผือกกี่ตัวนึง ปลากาดำ ปลากาดำ มีตัวขาวนะวะ ตัวดำ ปลาช่อนข้าหลวง ช่อน เหมือนช่อนบ้านเราครับ แต่สีมันจะอ่อนๆกว่าเป็นหัวจะเหลี่ยมๆ กระสูบขีดมีขีดตรงกลางลำตัว นี่ กลางน่าจะเยอะครับตัวนี้ ปลากดเหลือง ปลากด แต่ตัวเหลือง เหลืองเผือก ปลากดเหลืองเผือก อันนี้ปลาอะไร ปลาเสือพ่นน้ำ เขาบอกปลาเสือพ่นน้ำเนี่ยลูก โคตรสวยว่ะ สนใจนะสนใจเนี่ย เสือพ่นน้ำครับ นี่มีวิดีโอดูด้วย นี่วิดีโอนะ อันนี้วิดีโออันนี้เขาเปิดวิดีโอ เดี๋ยวเขาดูมันพ่นน้ำ อ๋อ พ่นใบไม้กระดิกเลย นี่ในวิดีโอนะครับ เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ ปุ๊บนั่นไง พ่นน้ำโชว์ ปลาเสือพ่นน้ำโชว์ ปลาเสือพ่นน้ำชื่อวิทยาศาสตร์อะไรไม่รู้นี่ พบในแหล่งน้ำจืดน้ำกร่อยอาศัยอยู่ตามผิวน้ำ ลำตัวสีเหลืองมีลายดำ นี่ลักษณะพ่นน้ำ พ่นใส่ใบไม้อย่างนี้ นี่เลยพ่นใส่ใบไม้ ปึ๊บ นั่นเนี่ยพ่นใส่ใบไม้ ปลาบูปลาบู โอ้ตัวใหญ่มาก นิ่งเลย ครับ ปลาทองคำเหรอ แต่สวยจริงๆนะเนี่ย โอ้ สวยมากเลย ไปดูด้านนอก ปลานกแก้ว ปลากดเสือ กดเสือ แน่ กดเสือกดเสือ ไฮไลท์ไฮไลท์พระเอกพระเอก ตู้สวยดีเนาะ ปลากระพงนกยุง หรืออีกชื่อปลา เบส แบท ปลาอะไรปลาหมอกล้วยหอม
มันเสียตังค์ได้ดูนะอันนี้
ฮะ ไหนจระเข้อยู่ไหน
จระเข้คืออยู่อันที่สาม
นะ
นั่น
ไม่รู้
ห้องน้ำมาของขวัญ